สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ที่สวนสบายๆเนี่ย อากาศเย็นสดชื่นมากเลยครับ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ฝนตก ปรอยๆลงมาเกือบทั้งวันเลยครับ ทุเรียนของสวนสบายๆแตกยอดใหม่ขึ้นมาหลายต้นทีเดียวครับ อย่างต้นนี้เนี่ยอุ้ยแตกขึ้นมาเนี่ย เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ แต่ในขณะที่มันแตกยอดใหม่ออกมา แหม่ก็มีศัตรูตัวร้ายเลยครับเพื่อนๆนู่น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  เห็นเป็นรอยแผล ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ด้วงหนวดยาว ลามมาถึงสวน แปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้านคำโทนอำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานีแล้วครับ โอ้ย <laughs> ด้วงหนวดยาวเนี่ยมันร้ายกาจทีเดียวครับเพื่อนๆ แม่ เสียบรรยากาศหมดเลย <laughs> กำลังชมทุเรียนสวยๆอยู่ มาเจอ โอ้ย ด้วงหนวดยาวเล่นงานอีกแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เท่าที่ดูเนี่ย มันทำลายไปก็ทำลายไปครับ ก็มียอดแตกออกมา แล้วก็ปล่อยให้กิ่งก้านมันซ่อมแซมไปครับ ปล่อยมันไปตามธรรมชาติครับ มันกินได้ก็กินไป ต้นทุเรียน มันจะมีวิธีการ แก้ไขโดยตัวของมันเองนะครับ สร้างเปลือกขึ้นมาห่อหุ้ม ทดแทนเปลือกที่โดนกินไป ยิ่งโดนกัด ยิ่งโดนกิน ทุเรียนก็ยิ่งแตกครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาชม ด้วงหนวดยาวกัดกินเปลือกลำต้นของทุเรียนนะครับ พาเพื่อนๆมารู้จักปุ๋ยอินทรีย์ครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เวลาเราจะเลือกซื้อปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เราต้องเลือกอย่างไร และก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันมี เออคุณสมบัติอย่างไร ทำมาจากอะไร แล้วมันมีข้อดี กว่าปุ๋ยเคมีหรือเปล่า เปรียบเทียบระหว่าง ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์แล้วเนี่ย ควรจะใช้ตัวไหนดี เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นที่ผม รื้อดินโคนทุเรียนแล้วก็ นำปุ๋ยอินทรีย์มาใส่นะครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆว่า เอ่อมันให้ประโยชน์อย่างไรแล้วมันทำมาจากอะไรครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนต้นนี้นะครับ โตช้ากว่าต้นอื่นครับ แต่ก็ เจริญเติบโตสร้างทรงพุ่มไปได้สวยทีเดียวครับ เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาผมใส่ ปุ๋ย อินทรีย์ไป รอบทรงพุ่มนะครับ ประมาณเจ็ดขีดครับ เพื่อนๆคง เห็นสีเขียวรอบๆโคน รอบๆทรงพุ่มนะครับ มีตะไคร่น้ำเกาะเต็มไปหมดเลยครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ เพื่อนๆอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันคืออะไร ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันเป็นปุ๋ยที่ได้จากการ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ โดย การทำงานของจุลินทรีย์ครับ จุลินทรีย์เนี่ยจะเป็นตัวย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆ จนกลายเป็นประโยชน์กับพืชนะครับ มันเป็นแบบนั้นครับ <laughs> ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันจะมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ สำหรับการเจริญเติบโตของพืชนะครับ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเขาจะนำ วัสดุอินทรีย์ต่างๆนะครับ ของเสียจากโรงงานน้ำตาลบ้าง มูลวัว มูลไก่ ใบไม้บ้าง แร่ธาตุอาหารต่างๆ บางทีเขาก็เอาโดโลไมต์นะครับมาใส่ด้วย เอากรดอะมิโน บางทีก็เอากากผงชูรส มาบดผสมกันนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เติมจุลินทรีย์ลงไป บ่มหมัก จนย่อยสลายนะครับ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ย ซึ่งรูปแบบของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ อย่างบางทีก็ เขาอัดมาเป็นเมล็ด อุ้ยไม่ใช่ อัดมาเป็นเม็ด <laughs> บางทีก็อยู่ในรูปของผง เออเป็นผง บางทีก็อยู่ในรูปของน้ำนะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยที่เขาขายกันแล้วก็ นิยมมาใช้ อย่างผมเนี่ยก็ นิยมซื้อเป็น ประเภทอัดเม็ดนะครับมาใช้ในสวนสบายๆ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับว่า ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีเนี่ย คือต่างก็มีข้อดีและข้อเสียของแต่ละอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ข้อดีของปุ๋ยเคมีก็มีนะครับ มีเยอะด้วย ส่วนข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์ ก็มีเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะพูดแบบสรุปสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ข้อดีข้อด้อยของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เอาข้อข้อด้อยของปุ๋ยอินทรีย์ก่อน อ่า ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะมีข้อด้อยอยู่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือว่า ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีธาตุอาหารหลัก เอ่อธาตุอาหารหลักนะครับ ผมผมย้ำนะครับว่าธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมนะครับ จะมีน้อยกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ อ่าจะมีต่ำกว่าปุ๋ยเคมี และก็อาจจะต่ำกว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็มีนะครับ คือเขาเอาอินทรีย์กับเคมีเนี่ยมาผสมกัน ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีข้อด้อยของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันมีธาตุอาหารหลักเนี่ยน้อยกว่าปุ๋ยประเภทอื่นๆนะครับ น้อยกว่าปุ๋ยเคมี น้อยกว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี เพราะฉะนั้นในการใช้เนี่ยเวลาเราใช้เราจะต้องใช้ในปริมาณที่มากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเขาจะแนะนำไว้ข้างกระสอบนะครับว่าถ้าใส่พืชชนิดนั้นชนิดนี้จะต้องใส่เท่าไหร่ แต่ของผมเนี่ยผมใส่ทุเรียนประมาณเจ็ดขีด บางต้นก็เป็นกิโลนะครับ เอ่อต้นเล็กหน่อยก็ใส่ลงมาน้อยๆ ผมใส่มาเป็น เป็นปีแล้วครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ใส่มาทุกเดือน ที่บอกไปตะกี้คือข้อด้อยนะครับ อ่าทีนี้ข้อดีอ่าเอาข้อดีบ้าง ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยที่เหนือกว่าปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เหนือกว่าแน่นอนเนี่ยก็คืออ่าคือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีอินทรีย์วัตถุที่มีธาตุอาหารรองเอ่อธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม ส่วนธาตุอาหารรองก็อุ้ยมีเยอะแยะครับ เออผมจำไม่ได้ <laughs> จะมีธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมเนี่ยมากกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ที่สำคัญคือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีมีอินทรีย์วัตถุ มีธาตุอาหารรอง และจุลธาตุที่จำเป็นต่อจุลินทรีย์ ซึ่งปุ๋ยเคมีจะไม่มีครับ นี่เป็นข้อเด่นของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นข้อเด่นของปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ การ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ติดต่อกัน เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรเนี่ยจะทำให้ดินมีสภาพเป็นกลางครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะทำให้ดิน มีสภาพเป็นกลาง ซึ่งพืชจะชอบครับ <laughs> เปรียบเทียบกับการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีเป็นระยะเวลาที่นานนะครับ สภาพดินเนี่ยจะเป็นกรดครับ การที่ดินมีสภาพเป็นกรดเนี่ย บางทีมันก็จะไป ละลายแร่ธาตุบางอย่างนะครับซึ่งพืชไม่ต้องการ อย่างเช่นที่เคยมีบอกไว้ใน ใน ในทางหลักวิชาการนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่ามันไปละลายอลูมิเนียมนี่ เออ มันจะทำให้พืชเนี่ยมีลักษณะแคระแกรนแล้วก็เป็นโรคง่ายนะครับอันนี้ในทางวิชาการเขาบอกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเคมีนานๆเนี่ยจะทำให้ดินมีสภาพเป็นกรด นี่คือ อ่าเป็นข้อ ข้อเสียของปุ๋ยเคมี นะครับ ซึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะไม่มีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ ยิ่งใส่เนี่ยยิ่งทำให้ดินมีสภาพเป็นกลาง อีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นข้อข้อเด่นของปุ๋ยอินทรีย์ถ้าเราใส่ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะช่วย เพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ นอกเหนือจากเพิ่ม จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ เติมลงไปในดินแล้วนะครับ ไส้เดือนไส้เดือนสัตว์ต่างๆเอ่อที่อยู่อาศัยรอบๆใต้โคนต้นทุเรียน มันจะมาอยู่ครับ โดยเฉพาะไส้เดือนเนี่ย มันจะทำให้ดินโปร่งร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีครับ นี่เป็นข้อเด่น ของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ช่วยเพิ่ม ปริมาณจุลินทรีย์ลงไปในดิน ทำให้เกิดการย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุต่างๆซากพืชซากสัตว์ พืชก็จะได้แร่ธาตุจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งปกติปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมี เขาเรียก กรมวิชาการเกษตรนะครับ เขาจะควบคุมอยู่นะครับ เขาจะมีมาตรฐานของเขาอยู่ว่า จะผลิตปุ๋ยอินทรีย์ออกมาจำหน่ายเนี่ย จะต้อง มีอะไรเป็น ส่วนประกอบ เออ เป็นเขาเรียกว่า เอ่อมีเกณฑ์ขั้นต่ำอยู่นะครับอย่างเช่นเขาบอกว่า อาจจะต้องมีอินทรีย์วัตถุมากกว่าร้อยละยี่สิบข้างกระสอบของปุ๋ยอินทรีย์ก็จะบอกไว้นะครับ มาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรเขาบอกว่า จะต้องมีค่าไนโตรเจน ไม่น้อยกว่าร้อยละหนึ่ง มีค่า ฟอสฟอรัสไม่น้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า แล้วก็มีค่า โพแทสเซียม ไม่น้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า อะไรทำนองอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นค่ามาตรฐานของเขาอยู่ ในการอนุญาตให้ จำหน่ายปุ๋ย อินทรีย์ได้นะครับต้องผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องหมาย ที่ผ่านการตรวจรับรองขึ้นทะเบียนของกรมวิชาการเกษตรแล้วเนี่ย นั่นแสดงว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับเพื่อนๆก็ซื้อมาใช้ได้ครับ อืม พูดซะยาวเลยครับวันนี้เนี่ยโอ้ยเหนื่อยแล้วนะครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายสบายด้วยนะครับ สำหรับเย็นวันนี้ จะมืดอีกแล้วครับเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ